เพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานวันทา อภิวาท อัญชลี สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพเจ้านามัสการพระธรรมวันทา อภิวาท อัญชลี สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามา มิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ วันทา อภิวาทว่าเอาเองมั่ง อัญชลี อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตภุพพะปะกะนะมะกะรังกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะ โม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระหะโต จึงเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเส โย โส ตถาคตโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกาวิโต เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโอ โต เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมอาวา เป็นผู้มีความจำเริญจำในธรรมสั่งสอนสัตว์ โย อิมังโลกังสาเทวกังสามาระกังสาพระมะกัง สัจจมานะพระมานิปาจังสาเทวามนุสสังสายังอาภิญญาสัจจิกัตตวะภเวเต ติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงได้ทรงทำความตาทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเส ติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไป รอบในเบื้องต้น มาเจกัลยาณัง
ไป โลในท่ามกลาง
อาริโยสนากัลยาณัง ไป รอในที่สุด สัทธ งสาพยัญชนะเกวะละปาริปุณณังปาริสุทธังพระมจาริยังปากาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัตตาพร้อมทั้งพยัญชนะ ตา มังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งจะพบพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตา มังภะคะวันตังศิราสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าววันตา อภิวาท อัญชลีพวกหลังๆไม่นั่งคุย ดีแต่คุยเวลาให้ทำงานไม่ได้เรื่อง ว่าก็ด้วย ปากจะได้ไม่เป็นบาป จะได้บุญมั่งปากเต็มที่ว่าจะบาปอันธรรมยังธัมมาภิตุติงกโรมาเส โย โส สาวากาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิดโอ ปานายิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัญญาตังเวทิตาโกวิญโยหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้จากตนตามังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งจะขอพระธรรมนั้นตามังธัมมังสีราสนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าววันตา อภิวาท อัญชลี อันธรรมยังสังกาภิตุติงกโรมาเส โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นผู้ใด ปฏิบัติดีแล้ว โอ โยปฏิปันโนภะ คะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาติตังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จาตาริปุริสายุกานิอัตตาปุริสาภุกาลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แต่บุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีการณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อานุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเจ้าของพระสงฆ์หมู่นั้นตามังสังฆังศิราธานามามิ ข้าพเจ้าน้อมน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าววันทา อาธิวาส